COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะมีโอกาสมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะ ในพระธรรมกาลาเทียบทที่1ข้อ11ถึง24เราจะอ่านพระวจนะด้วยกันนะคะ การเป็นอัครทูตของเปาโล พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าอยากให้ท่านทราบว่าข่าวประเสริฐที่ประกาศโดยข้าพเจ้านั้นไม่ใช่ของมนุษย์ เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ได้รับข่าวประเสริฐนั้นจากมนุษย์ ไม่มีใครสอนข้าพเจ้า แต่พระเยซูคริสต์ทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้า เพราะว่าท่านก็ได้ยินถึงชีวิตในอดีตของข้าพเจ้า เมื่อยังอยู่ในศาสนายิวว่า ข้าพเจ้าได้ข่มเหงคริสตจักรของพระเจ้าอย่างร้ายแรงยิ่งนัก และพยายามทำลายเสีย และข้าพเจ้าได้ก้าวหน้าในด้านศาสนายิวเหนือกว่าเพื่อนร่วมชาติหลายคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นกว่าในเรื่องขนบธรรมเนียมของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า แต่เมื่อพระเจ้าผู้ทรงแยกข้าพเจ้าไว้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา และได้ทรงเรียกใช้ข้าพเจ้าโดยพระคุณของพระองค์นั้น พอพระทัยที่จะทรงสำแดงพระบุตรของพระองค์แก่ข้าพเจ้า เพื่อให้ข้าพเจ้าประกาศพระบุตรแก่คนต่างชาตินั้น ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ปรึกษากับมนุษย์คนใดเลย และข้าพเจ้าก็ไม่ได้ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อพบกับผู้ที่เป็นอัครทูตก่อนข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าได้ออกไปยังประเทศอาระเบียทันที แล้วก็กลับมายังกรุงดามัสกัสอีก 3 ปีต่อมา ข้าพเจ้าขึ้นไปหาเคฟาสที่กรุงเยรูซาเล็ม และพักอยู่กับท่าน15 วัน แต่ว่าข้าพเจ้าไม่ได้พบอัครทูตคนอื่นเลย นอกจากยากอบน้องขององค์พระผู้เป็นเจ้า เรื่องที่ข้าพเจ้าเขียนมาถึงท่านนี้ ข้าพเจ้าขอกล่าวเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าว่า ข้าพเจ้าไม่โกหกเลย หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็เข้าไปในเขตแดนซีเรียและซิลิเซีย ข้าพเจ้าไม่เป็นที่รู้จักของคริสตจักรเหล่านั้นในแคว้นยูเดียที่อยู่ในพระคริสต์เลย เขาทั้งหลาย เพียงแต่ได้ยินว่าผู้ที่เคยข่มเหงเรา บัดนี้ได้ประกาศความเชื่อ ซึ่งได้เคยพยายามทำลาย พวกเขาได้สรรเสริญพระเจ้าก็เพราะข้าพเจ้า ค่ะ ใน บริบทนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องในพระธรรมกาลาเทียบทที่1ข้อ1ถึง10นะคะซึ่งในคริสตจักรที่กาลาเทียนะคะมีการบิดเบือนความจริงเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ว่าความรอดที่จะได้รับจากพระเยซูคริสต์ที่มีมาถึงคนต่างชาติจะต้องมีการ ปฏิบัติตามบทบัญญัติตามธรรมเนียมของชาวยิวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าสุนัตนะคะการเชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างเดียวไม่เพียงพอ ซึ่งคำสอนนี้เป็นการทำลายความจริงของข่าวประเสริฐที่ว่า ความรอดไม่ใช่พระคุณที่ได้มาเปล่าๆแต่จะได้มาจะต้องมีการกระทำบางอย่างร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ในข้อ 11 ถึง 24 อาจารย์เปาโลก็ได้เขียนจดหมายถึงชาวเมืองกาลาเทียว่าควรจะฟังคำสอนของอาจารย์เปาโลแทนที่จะฟังคำสอนของพวก ยิวที่เคร่งครัดธรรมเนียมนะคะอาจารย์เปาโลได้ยืนยันถึงความเป็นอัครทูตของท่านการที่พระเจ้าได้ทรงเลือกและเรียกท่านอย่างเจาะจงและด้วยประสบการณ์ชีวิตของอาจารย์เปาโลที่ท่านเองเป็นคนที่เคร่งครัดในศาสนา อย่างมากที่สุดคนหนึ่งและท่านเองก็ได้รักษาบทบัญญัติอย่างครบถ้วนก่อนที่อาจารย์เปาโลจะกลับใจมาเป็นคริสเตียนท่านก็เหนือกว่า คนในรุ่นเดียวกันทั้งในด้านความรู้การปฏิบัติรวมทั้งในเรื่องความร้อนรนที่ท่านเองได้ข่มเหงคริสเตียนอย่างมากด้วยความเข้าใจผิดและด้วยความจริงใจของท่านเมื่ออาจารย์เปาโลได้พบพระเยซูคริสต์ได้รับการทรงเรียกอย่างเจาะจงชีวิตของอาจารย์เปาโลก็เปลี่ยนไปนะคะจากที่ท่านเองข่มเหงคริสเตียนอย่างหนักก็กลับกลายเป็นการที่ท่านเองได้รับใช้องค์พระเยซูคริสต์ด้วยการทุ่มเทแรงกายแรงใจด้วยความร้อนรน มีชีวิตในการประกาศมีชีวิตในการเทศนาสั่งสอนคนมีชีวิตในการเสริมสร้างคริสตจักรของพระเยซูคริสต์ให้จำเริญขึ้นนะคะ ค่ะในบริบทนี้นะคะสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้แล้วก็จะนำมาตอบสนองนะคะประเด็นแรกก็คือว่า เราเห็นว่าในทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมักจะมีผู้สอนเทียมเท็จที่เกิดขึ้นเสมอทั้งมาจากคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วก็จากคนที่ไม่เชื่อที่แฝงตัวเข้ามาในคริสตจักร อาจจะด้วยวัตถุประสงค์บางสิ่งบางอย่างอาจจะเพื่อตัวเองไม่ได้เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเราเองก็ต้องมีหลักการความจริงที่ถูกต้องในพระวจนะนะคะเพื่อที่เราเองจะสามารถแยกแยะคำสอนเทียมเท็จหรือว่าผู้สอนเทียมเท็จที่แฝงตัวเข้ามาในคริสตจักรได้นะคะส่วนประเด็นที่สองนะคะเราเองก็ต้องพาชีวิตของเราเองแล้วก็สมาชิกของเรานะคะเข้ามาผูกพันตัวในคริสตจักรเพื่อที่จะได้รับการสอนการสร้างชีวิตให้เติบโตและเข้มแข็งเพื่อเป็นสิ่งที่จะปกป้องทั้งตัวเราเองแล้วก็ปกป้องฝูงแกะที่พระเจ้าให้เราเองได้มีส่วนในการดูแลและอารักขาจิตวิญญาณของเขาเหล่านั้นจากการที่จะถูกล่อลวงให้หลงไปจากคำสอนผิดหรือว่าจากผู้สอนเทียมเท็จนะคะโดยที่เราเองจะต้องผูกพันตัวกับคริสตจักรที่มีหลักคำสอนที่ถูกต้องผู้นำมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างแล้วก็มี ชีวิตที่สอดคล้องกับคำสอนด้วยนะคะ ค่ะเราอธิษฐานตอบสนองพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะที่จะเห็นชีวิตของเราแล้วก็เห็นชีวิตของฝูงแกะของเราที่จะได้รับการปกป้องจากคำสอนผิดต่างๆที่เข้ามาล่อลวงเรานะคะ เอเมนข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ในวันนี้ที่พระองค์ทำให้เราเองได้เรียนรู้ว่าพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยเราในการแยกแยะสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดได้และไม่เพียงแค่นั้นที่เราเองจะนำชีวิตของเรานำชีวิตฝูงแกะของเราเข้ามาผูกพันตัวในคริสตจักรเพื่อที่เราเองจะได้รับการเสริมสร้างชีวิตและได้รับการปกป้องชีวิตจากค่านิยมที่ไม่ถูกต้องจากคำสอนที่ไม่ถูกต้องที่จะล่อลวงเราให้เราเองได้หลงไปจากทางของพระเจ้าและขอพระองค์ได้โปรดเมตตาสงวนรักษาชีวิตของเราให้เราเองได้เดินติดตามพระองค์จนถึงวันสุดท้ายข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนค่ะก็ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ